แนะนำตัวครับผม
นะครับผมไฟพยัคฆ์รอยย่ำสวนครับ
เจอเข้ามากี่ครั้งแล้ว
สามครั้งครับ
เป็นไงผลงาน3 ครั้ง
แพ้ชนะคนละไฟต์
วันนี้ชิงแชมป์ว่างอะนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่เราต่อน้ำหนักให้เขาปอนด์หนึ่ง
105ครับ
105นะเมื่อกี้เหยียบแต่ช่างเป็นไงเกินไหม
เกินจุดสี่ครับ
ซ้อมอยู่ไหนเราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมรอยย่ำสวนครับ
เราซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
1 เดือนครับ
1 เดือนเราเป็นมวยไงฝีมือมวยเข่า
มวยเข่าครับ
มวยเข่านะเราสูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
53
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
5
ชกมวยมารวมทั้งหมด
30 40
30 40 3 ฟอร์มหลังเป็นไงผลงานเรา
ไฟต์ล่าสุดไปชนะซุปเปอร์แบงค์แล้วก็ไปชนะเพชรตาเสือ
สองไฟหลังนี่ชนะรวดนะเราเป็นคนจากจังหวัด
เป็นคนอยากสงขลาครับ
สงขลานะครับคว้าไปครับเชียร์เลยสงขลาครับ
นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับไฟต์นี้เอาแชมป์กลับมาให้เลยครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องบ๊อบ
สวัสดีครับผมซุปเปอร์แบงค์ครับ
วันนี้เจอใครครับ
ไฟพยัคฆ์ครับ
เป็นไงร้อยเท่าไหร่วันนี้
105
ชั่งเป็นกิโลหรือชั่งเป็นปอนด์
เป็นปอนด์ครับ
เป็นปอนด์นะเมื่อกี้พอดีเลย
พอดีครับ
ไปซ้อมอยู่ไหนอะ
เพชร40,000ครับ
40,000ที่นครศรีกี่วันซ้อมมา
ครับ เดือนกว่าๆครับ
เราสไตล์ไงมวย
ฝีมือครับครบเครื่อง
คู่ต่อสู้
มวยเข่าครับ
เข่านะคิดว่าเรายาวกว่าเขาหรือเขายาวกว่าเรา
เขายาวกว่า
เขายาวกว่าเราสูงเท่าไหร่ครับ
164 65
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
52กว่า
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ตอนนี้
65ได้
3 ไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ก็
ล่าสุดอะ
แพ้ไฟพยัคฆ์ครับล่าสุด
แพ้คนนี้เหรออ๋อวันนี้ก็เจอกันอีกครั้งกันดิ
ครับ ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
คว้าแขวนครับเชียร์นะครับ
ครับวันนี้ฝากเชียร์ซูเปอร์แบงค์ด้วยครับจะทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค